ฮัลโหล ทำอะไรอยู่ มีเรื่องจะบอก ก็ ท้อง ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ ไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะ แล้วจะให้ทำยังไง ก็ไม่ได้ไปมีคนอื่นนี่ ก็ไม่อยากเอาไว้ ฮัลโหล วางสายทำไม?
ตอนนี้ผู้ป่วยและเด็กในครรภ์ปลอดภัยดีแล้วนะครับ แต่อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก เพราะยาที่เธอกินเข้าไปเป็นอันตรายต่อเด็กเป็นอย่างมาก
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวแม่มา อันนี้นี่นี่อันนี้แม่จำได้ เออ เหมือนกับ แม่ปวดปวดท้องอ่ะปวดหลังอ่ะ แล้วพ่อเขาก็นึกว่าแม่จะคลอดทั้งที่ตอนนั้นมันเพิ่งเจ็ดเดือนเองอ่ะเขาก็ช่วยเอามือดันหลังแม่ให้เพราะแม่ปวดหลังมากเลยเนี่ยดู แม่ชอบแอบถ่ายรูปตอนที่หนูหลับ เวลาหนูหลับนะ <laughs> หนูก็ดูอ้วนๆกลมๆ โตขึ้นมาทำไมเราถึงได้ผอมอย่างเงี้ยล่ะฮะ และเพลงโปรดที่ ที่หนูชอบฟัง กลับกลายเป็นเพลงที่แม่จะต้องร้องไปเต้นไป เพลงอะไรนะ เพลงเนี้ยเหรอ อืมอืมอืมโดราเอมอนเออ <laughs> จำได้ไหมลูก แล้วเวลาหนูนอน หนูก็จะเอามือกำนิ้วแม่ไว้ ไหนลองสิ แล้วหนูก็หลับ แม่ไม่เคยทิ้งหนูไปไหนเลย ทุกครั้งที่หนูนอน หนูจะมีแม่อยู่ข้างๆเสมอ แม่ไม่เคยทิ้งหนูไปไหนเลยนะ ไปหมู่บ้านชลพฤกษ์ค่ะตรงสิริวัฒนาค่ะ เมษามาลูกมาขึ้นรถ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวหนูขึ้นเองค่ะ
อาจ้ะ คุณหมอคะ ลูกสาวดิฉันเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ต้องทำใจเย็นนะครับ ตอนนี้คนไข้ และลูกในท้องเนี่ยครับ อยู่ในช่วงขีดอันตรายมากๆ หมอไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทั้งสองคน คุณแม่ต้องรู้แล้วว่า จะให้หมอช่วยชีวิตใคร
แม่ เมษา ลูกฟื้นแล้ว แม่ แม่อยู่นี่จ้ะ ถึงหนูจะเป็น ลูก ลูกที่ดี ให้แม่ไม่ได้ แต่หนู จะเป็นแม่ที่ดี แบบแม่ให้ได้ หนูสัญญา